พี่นึกดีว่าพี่ทักแม่หนูว่าอะไรประโยคแรกที่พี่ขอแชทแม่หนูไปแล้วพี่ทักแม่หนูไปพี่พูดประโยคแรกว่าอะไร
ว่าอะไรวะ
พี่เปิดอ่านดิพี่เปิดอ่านดิ
มี บ้างอยู่
พี่เปิดอ่านดิ อ่านแล้วพูดออกมาด้วยนะ อย่าบิดนะอย่าบิด คนเขารอฟังอยู่ว่าพี่ทักว่าอะไร ทักว่าอะไร
อ่านไม่ได้อันตราย
แล้วทำไมพี่ทักแบบนั้นนะคะ พี่อะไรของพี่คะเนี่ย
เราบอกว่า ไม่บอก
อ่านให้มันครบทุกประโยคนะ
ไม่อ่านไม่อ่านไม่อ่านอันตรายอันตรายมาก
มีคนเดาถูกด้วยเมื่อกี้
สวัสดีตอนแรกส่งรูปนี้ไป อันนี้มันชัวร์ได้ไหมวะ
ไม่ได้มั้งไม่รู้อ่ะมันคนละแอปอ่ะเธอพูดด้วยอ่านเอา
ตอนแรกส่งรูปนี้ไปให้คุณแม่ หนึ่งรูปปั้ง อ้าวทำไมเธอรู้ว่าฉันส่งหาแม่พิมพ์แบบนั้น
แม่ฉันบอกว่าแหมทักมาแล้วมันดูมันพิมพ์ซิอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็เลยได้เห็นเอาเร็วๆเอาไหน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 ส่งรูปแล้วไงต่อประโยคว่าอะไร
อันตรายรู้พี่ออกไปได้หรอกเราดูไม่ได้อันตรายจริง
แหมเขาแม่ลูกกันเนาะ คิดว่าเขาจะไม่บอกกันเลย
ก็นี่อะไรก็แค่ส่งสติกเกอร์ไปหาแม่เฉย
แม่แน่น่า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  แหมปิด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 แล้วทำไมแม่ฉันถึงอุ๊ยไปอะมันมีประโยคอะไรก่อนหน้านั้น เนี่ยแม่ฉันส่งอุ๊ยไปเธอพิมพ์อะไรก่อนหน้านั้น แหมแหมแหม เฮ้ยคนนี้พิมพ์ถูกเป๊ะเลยอะ
อะไร
มันมีคนนึงพิมพ์ถูกเป๊ะเลยประโยคอะ
จริงเหรอเนี่ยวะ
ไงวะ มันเลื่อนไปแล้วว่าเลื่อนไปข้างบนแล้วว่า พี่คะพี่คะ